โกดักใช่ไหม Z950 เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เท่าที่ผมลองถ่ายเนี่ยผมจะใช้โหมด P ใช่ไหมผมเปลี่ยนไป
โหมด P ครับ
เพื่อให้กล้องตั้งรูรับแสงแล้วก็ shutter speed เอง
ค่ะ
รูรับแสงกับ shutter speed เนี่ยเขาจะตั้งเองครับ
แต่เนื่องจาก ทีนี้ปกติเนี่ยเวลาเราถ่ายเนี่ยเวลาถ่ายภาพบอลลูนไปที่ท้องฟ้าเนี่ยโดยมากท้องฟ้าอาจจะค่อนข้างจะสว่าง เพราะนั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
มันมีเป็นความเป็นไปได้ที่บางทีย้อนแสง
ครับ
หรือย้อนแสงเนี่ยบ่อยครั้งบางทีถ่ายแล้วก็รูปบอลลูนอาจจะมืดเกินไป
สีไม่สดใส
ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเพราะนั้นเราจะควบคุมบวกลบ
ครับ อ๋อก็คือ
การชดเชยแสงบวกลบ
ชดเชยแสงนั่นเองครับ
นะคือปกติเนี่ยตอนนี้มันจะไปอยู่ที่00ใช่ไหม
ถ้าปกติค่า 00
00 พอผมยกลูกศรขึ้นนะครับมันก็จะเป็นบวกนะ
ครับ อ๋อ
เรียกได้ว่าเราไม่ต้องไปปรับรูปใน Photoshop เนาะพี่เอกเนาะแบบภาพมืดอะไรอย่างงี้ปัญหาภาพมืดที่เราต้องไปปรับเอง
ใช่ ใช่ นะครับนี่คือหลักๆเลยที่จะใช้ขึ้นไปถ่ายกันง่ายแค่นี้เองนะครับสามารถที่จะเก็บภาพได้แล้ว
ครับ ครับ ใช่ทีนี้ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าได้ยินชัดเจนหรือเปล่าเพราะว่าเสียงที่นี่มันค่อนข้างรบกวนมาก
ใช่ต้องบอกว่าเพราะว่าที่นี่จะมีเสียงการปล่อยแก๊สแล้วก็เสียงเครื่องยนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับเตรียมที่จะ ยกบอลลูนทุกลูกขึ้นไป โอ้โห บ๊ายบายบ๊ายบายอาจารย์ อาจารย์ไปแล้ว อาจารย์ไปแล้วแต่เดี๋ยวอาจารย์กลับมาครับเพราะเรายังต้องการอาจารย์อยู่อาจารย์ อาจารย์ ให้อภัยผมเถิด อาจารย์ ให้อภัยผมเถิดอาจารย์กลับมา อาจารย์กลับมา
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องลองโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห คือ Photo Story